สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงในโลกของการบินสมัยใหม่นะคะ จากทางฝั่งอย่างสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่ตอนนี้นะคะก็มีการอัปเดตโครงการใหม่ และจากทางฝั่งของจีนนะคะสำหรับเครื่องบินอย่าง J36 ต้นแบบที่ก็เปิดเผยเป็นภาพที่ 2 นะคะ หรือเป็นภาพหลังจากทำการอัปเกรดใหม่นะคะสำหรับเจ้าตัวเครื่องบินรบเหล่านี้ค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะสำหรับโครงการอย่าง X-59 ที่ก็เป็นปรากฏการณ์เงียบของ Supersonic นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะมันเป็นเครื่องบินทดลองที่ทางฝั่งอย่าง Lockheed Martin เนี่ยก็ร่วมกับทางฝั่งอย่าง NASA ในการพัฒนาโครงการในอย่าง Quest X-59 เพื่อทำการแก้ไขปัญหาใหญ่ของการบินเหนือเสียงความเร็วเสียงแบบ Sonic Boom ที่ก็ดังจนห้ามบินเหนือพื้นดินมาตั้งแต่ในยุคของ Concorde จนปัจจุบันนะคะก็ถูกปลดจากเส้นทางพาณิชย์ตั้งแต่ปี 2003 มาก็คือพักในตอนนั้นมาค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดนะคะที่จะมาพูดเลยก็คือเจ้า X-59 เนี่ยจู่ๆก็ได้ขึ้นบินทำการทดสอบเป็นครั้งแรก ในทางฝั่งจากทางฝั่งอย่าง Plant 42 ไปถึง Edwards AFB นะคะ โดยการบินรอบแรกเนี่ยก็เป็นการยืนยันในลักษณะของการบินขั้นพื้นฐาน แล้วก็การเก็บข้อมูลอากาศของพลศาสตร์ของเครื่องก่อน ก็จะทำการเข้าสู่การทดสอบในระยะยาว รวมถึงในเรื่องของการบินเร็วขึ้น จนถึงความเร็วเหนือเสียงในขั้นต่อไป เพื่อทำการทดสอบว่าการผลิตเจ้า Sonic Trump ที่ก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยมีระดับเสียงที่ต่ำจนอาจจะสามารถยอมรับได้เมื่อบินเหนือพื้นที่ชุมชนได้หรือไม่ ซึ่งการบินนี้นะคะก็ได้ทำการบันทึกหลายจากสำนักข่าวด้วยกัน แล้วก็คำแถลงจาก Lockheed แล้วก็ทางฝั่งของ NASA เองค่ะ ในด้านของหลักการเทคนิคสำคัญตัวนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ที่ก็ทำการบินทดสอบขึ้นมาเนี่ยเจ้า X-59 เนี่ยไม่ได้พยายามทำให้เสียงหายไปนะคะ แต่ในด้านของการออกแบบรูปร่างของมันนั่นเองเพราะรูปร่างของมันนะคะ เป็นรูปทรงอย่างหัวจรวดปีกที่ก็จัดเป็นแบบคลื่นกระแทกหรือ shock wave ให้ตัวมันนะคะรวมตัวในลักษณะที่ลดระดับเสียงที่พื้นดิน ผลที่ได้เลยก็คือเป็น Sonic Trump ก็คือ A Quiet Low Energy Signature ก็แทนที่จะเป็น Sonic Boom เหมือนเจ้า Concorde ในช่วงก่อนหน้านั้นซึ่งทางนี้นะคะก็เป็นการพึ่งพาจากการออกแบบที่ลักษณะของมันก็จะตัวยาวลำตัวยาวมากๆ แล้วก็จมูกของมันก็จะแหลมรวมถึงตำแหน่งของเครื่องยนต์และระบบไอเสียก็ช่วยรีดในเรื่องของรูปคลื่นอีกด้วย คือลักษณะของมันนะคะก็จะแปลกๆหน่อย แต่ว่าตัวมันเนี่ยก็สามารถลดเสียงในเรื่องของความดังได้ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เจ้าหน้าที่ทางฝั่งของ NASA นะคะก็ลงทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์ด้วยกันในโครงการดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2018 แล้ว แล้วเขานะคะก็ทำการตั้งเป้าหมายว่าเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการอนุญาตให้สามารถบิน Supersonic เหนือพื้นดินได้ ซึ่งถ้าหากว่าผลทดสอบเสียงหรือ Community Level Acoustic Measurement แสดงผลรบกวนที่น้อยพอก็จะเป็นหัวใจหลักที่ทำให้เจ้า X-59 เนี่ยก็มีความสำคัญมากขึ้น ในเชิงของพาณิชย์แล้วก็นโยบายในการบินค่ะคือถ้าสมมติว่าทดสอบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วว่ามันเบาขึ้นแบบมากกว่าเดิม แล้วแบบสามารถเงียบได้เลยมากกว่านี้เนี่ย ก็จะเอาเจ้าตัวนี้นะคะนำมาใช้งานในกองทัพต่างๆ ตามที่เขานะคะต้องการจะใช้ และมันก็เป็นผลกระทบโดยตรงในเชิงของเศรษฐกิจแล้วก็การขนส่งค่ะ ที่ถ้าหากว่าเจ้าเทคโนโลยีดังกล่าวอย่าง Low Boom ตัวนี้นะคะ สามารถทำงานได้จริงขึ้นมา สายการบินพาณิชย์เนี่ยอาจจะกลับมามองเส้นทางเหนือพื้นดินอีกครั้งก็ได้ ในรอบการเดินทางที่ก็สั้นลงสำหรับเส้นทางระหว่างทวีป ก็จะเป็นรูปแบบการเดินทางแล้วก็เซนโลจิสติกต่างๆ ทั้งนี้นะคะมันก็คือในเรื่องของต้นทุนกับเชื้อเพลิงต่างๆ เทคโนโลยีการผลักดันอย่าง Engines แล้วก็ข้อบังคับนะคะกฎข้อบังคับอย่าง ICAO แล้วก็ FAA เหล่านี้ที่ก็จะทำการอัปเกรดตามผลจากการทดสอบเจ้า X-59 ไปค่ะ คือพูดง่ายๆนะคะคือเจ้า X-59 เนี่ยมันเป็นการทดลองในเชิงของนโยบายบวกกับวิศวกรรมที่ก็ไม่ใช่เพียงแค่เป็นเครื่องพาณิชย์ที่จะวางขายได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ก็เป็นตัวชี้นำเหมือนกัน ว่าในอนาคตของ Supersonic เหนือพื้นดินเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ถ้าเสียงของมันนะคะ ถูกจัดการอย่างสำเร็จค่ะ ถ้าจะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ มายังทางฝั่งของพี่จีนกันบ้างนะคะสำหรับประเทศใหญ่ๆนะที่ก็ทำการอัปเกรดอย่างเจ้าตัว J36 ตัวนี้นะคะ ก็ทำการอัปเกรดต่อไปโดยตัวนี้นะคะก็ถูกมองเป็นว่าเป็นโปรเจกต์เครื่องบินรบรุ่นถัดไปของเฉิงตูนะคะ ที่ก็มีการออกแบบของหัวเรือรวมที่ก็แตกต่างจากเครื่องรบรุ่นก่อนๆค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพใหม่นะคะของต้นแบบที่ 2 ที่ก็เปิดเผยเห็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะ ว่าด้วยเจ้าตัวอย่าง J36 นะคะ มันคืออะไรไอ้เจ้า J36 เนี่ยมันเป็นการชื่อของนักวิเคราะห์ภายนอก แล้วก็สื่อที่เขาตั้งชื่อมานะคะ โดยลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเครื่องบินแบบทรง twin หรือ Trijet ที่ก็มีรายงานว่าอาจจะเป็น 3 เครื่องยนต์ในบางแหล่งค่ะ รูปทรงของมันเนี่ยเป็นปีกกว้างแบบ tailless หรือ Double Delta ที่ก็เน้นในเรื่องของการลดการสะท้อนเรดาร์และก็การบินในเรื่องของความเร็วสูงกับระยะไกลค่ะ ซึ่งก็ยังมีเรื่องของความไม่แน่นอนเยอะนะคะ เพราะว่าจีนเองก็ค่อนข้างจะกักข้อมูลนิดนึงในด้านของตรงนี้อย่างมิดชิด ยังอาจจะยังไม่เปิดเผยมามากมายเหมือนแบบตัวที่ก็เผยๆไปนะคะ อย่าง J10C หรือ J20 อะไรเหล่านี้ เพราะตัวนี้นะคะกำลังพัฒนาอยู่แล้วก็ทำการปรับแต่งรูปร่างมากมายนะคะ ให้ตัวมันเนี่ยมีคุณภาพที่ดีที่สุด และจากภาพดังกล่าวที่แสดงให้เห็นนะคะ เป็นภาพต้นแบบที่ 2 ที่ก็ทำการอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เจ้าตัวนี้ก็ถูกแชร์ในบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ถูกนำวิเคราะห์โดยหลายสำนักข่าวสายการบินค่ะ โดยเขานะคะก็ชี้ว่าเจ้าตัว J36 ต้นแบบที่ 2 ตัวนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่ะ อย่างเดิมเลยเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนอีกตัวใหม่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างแรกเลยที่เห็นเด่นได้ชัดก็คือในด้านของช่วงอากาศการเข้าของเครื่องยนต์ หรือ Inlet ค่ะ ที่ก็ถูกออกแบบใหม่ การเปลี่ยนรูปของแบบชุดล้อหรือ landing gear ที่ก็ล้อคู่ข้างๆเนี่ยก็จะแทนด้วยล้อเดี่ยวแบบ tandem แล้วก็การเปลี่ยนรูปแบบท่อไอเสียค่ะ มันก็เปลี่ยนไปอีกด้วย ซึ่งการเปลี่ยนเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ได้เบาะแสมาเพิ่มเติมว่าคือทีมออกแบบเขาเนี่ยกำลังแก้ปัญหาในเรื่องของการระบายอากาศ เครื่องยนต์ต่างๆ แล้วก็พื้นที่เก็บอาวุธ และช่องบรรทุกภายในนั่นเองค่ะ คือก็มันมีก็เขาเรียกคือเขาเรียกว่าในต้นแบบแรกนะคะ มันก็มีความในเรื่องของมันก็แบบดูดีใช้ได้ในเรื่องของความเป็น stealth อะไรของมันนะคะ แต่ต้นแบบที่ 2 ก็ทำการอัปเกรดขึ้นมาว่าเนี่ยถ้าตัดในตรงนี้ออกไปตรงนู้นตรงนี้ออกมาออกไปเนี่ย มันก็น่าจะสามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ดีมากขึ้น และในความหมายในด้านของการออกแบบนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนเจ้า Inlet แล้วก็ Exhaust ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกี่ยวในเรื่องของการปรับเพื่อในเรื่องของลดการตรวจจับความร้อน หรือ IR Signature นั่นเอง หรือในเรื่องของการปรับสมดุลการไหลของอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์สำหรับ Super Cruise ค่ะ หรือแม้ในเรื่องของการจัดการในเรื่องอย่าง stealth ที่ก็พูดไปในข้างต้น ว่าให้ร่องของรอยเรดาร์แล้ว IR ของมันเนี่ยดีมากขึ้น ชุดล้อของมันก็เปลี่ยน ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าเขาเนี่ยต้องการพื้นที่ภายในของตัวเนี่ยเพื่อบรรจุอาวุธ หรือต้องการความสามารถในการลงจอดแล้วก็การปฏิบัติการจากฐานที่แตกต่างจากเดิมค่ะ และในด้านของขนาดและบทบาทของมันที่จะเป็นไปได้นะคะ ซึ่งจากทำการวิเคราะห์จากภาพดังกล่าวนะคะ จากหลายแหล่งที่เขาวิเคราะห์กัน ว่าเจ้า J36 เนี่ยจะทำหน้าที่อะไรก็ถูกประเมินว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่าเจ้า J20 นะคะ ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็คืออาจจะถูกกำหนดให้อยู่ในบทบาทในครอบคลุมทั้งปฏิบัติการระยะไกล พิสัยยาว หรือในเรื่องของแพลตฟอร์มแบบ multi-role ก็ได้ ที่ก็มีช่องอาวุธบรรทุกภายในขนาดใหญ่ แต่ในความไม่แน่นอนนะคะ ก็ยังคงสูงค่ะ เพราะว่าข้อมูลทางกล่าวนะคะ ก็ทางฝั่งของจีนเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยนั่นเองเนาะคือข้อมูลค่อนข้างเก็บมิดชิดนะคะ ค่อนข้างจะไม่ให้แบบให้ใครเห็นสักเท่าไหร่ ก็มีเปิดเผยบ้างเล็กๆน้อยๆเห็นภาพดังกล่าวนะคะ ที่ก็แชร์ไปก็นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ไปดังกล่าวนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในจากภาพต้นแบบที่2นะคะ ที่มันเห็นได้ชัดเลยก็คือไม่ใช่เพียงในเรื่องของละเอียดขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นการบ่งชี้ว่าโครงการดังกล่าวอยู่ในขั้นของการพัฒนาอย่างจริงจังมากๆ มีการทดสอบการบิน แล้วก็ปรับจูนที่เกิดจากการผลทดสอบจากแผนก่อนหน้า ซึ่งนั่นหมายความว่าในประมาณ 1-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเจ้าตัวนี้นะคะทำการทดสอบระบบอาวุธ แล้วก็การประจำการต้นแบบแบบอย่าง แล้วก็ประจำการต้นแบบใหม่แบบ Field Test มากขึ้นนะคะสำหรับเจ้า J36 ค่ะ สำหรับขอตัวลาไปก่อนในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ